ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติบำบัด สวัสดีครับ สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับ เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทุกคนสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ โดยไม่ได้ลงทุนอะไร เพื่อลดการไปหาหมอ ลดการกินยา ธรรมชาติบำบัดสามารถรักษาได้ทุกโรคแต่ไม่ใช่กับทุกคน เราควรตระหนักถึงคำเตือนนี้เมื่อเราได้ทดลองพิสูจน์การรักษาด้วยธรรมชาติบำบัด อาจกล่าวได้ว่า กระบวนการเยียวยาเกือบทั้งหมดของธรรมชาติบำบัดนั้น ขึ้นอยู่กับสภาวะทางจิตใจและสภาพแวดล้อมทางสังคมของคนไข้ยิ่งกว่าสภาวะทางกาย ในโลกสมัยใหม่เช่นทุกวันนี้ การที่เราจะมีโอกาสได้พบกับผู้ป่วยที่สะอาด นั้นเป็นไปได้ยากยิ่ง เพราะโรคต่างๆที่พบล้วนแล้วแต่ผ่านการปนเปื้อนด้วยการใช้ยาสมัยใหม่ และด้วยเหตุนี้กระบวนการเยียวยาจึงเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า โรคที่เป็นนั้นยังดีกว่ายาที่ใช้ ทั้งนี้เพราะว่าการใช้ยาเพื่อระงับอาการของโรค และผลข้างเคียงจากการใช้ยานั้นพบได้บ่อยครั้ง และก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายได้มากกว่าตัวโรคเองเสียอีก หรืออาจกล่าวได้ว่า แท้จริงแล้วยาต่างหากที่ทำให้ป่วย หาใช่แบคทีเรียใดๆไม่ อาหารปรุงแต่งที่ผ่านการแปรรูป อาหารสำเร็จรูป เครื่องสำอาง และเสื้อผ้าที่มีสารเคมีเป็นองค์ประกอบ พฤติกรรมสัมสอนทางเพศ การใช้สารเคมีต่างๆกับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรค หรือผลิตภัณฑ์รักษาความสะอาด วิถีชีวิตที่แปลกแยกจากกฎธรรมชาติ สภาพแวดล้อมทางสังคมที่ไร้สุขภาวะเหล่านี้ ล้วนมีส่วนสำคัญในการก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นเลย เมื่อกล่าวถึงผู้คนในประเทศไทย ซึ่งใช้ชีวิตไม่ต่างจากเครื่องจักร ต้องการชี้ให้เห็นถึงด้านในแง่ที่อ่อนแอ ร่างกายของผู้คนส่วนใหญ่ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรที่เต็มไปด้วยสนิม มีประสิทธิภาพในการทำงานย่ำแย่ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเราได้ทำร้ายร่างกายนี้ให้อ่อนแอลง ด้วยการบริโภคน้ำตาลทรายฟอกขาว แป้งขัดขาว น้ำอัดลม ผงชูรส และอาหารขยะต่างๆ ธรรมชาติบำบัดคือความพยายามที่จะช่วยคนโดยไม่หวังผลกำไรทางการค้า เพื่อที่จะรักษาเยียวยาโรคที่พวกเขาเป็นอยู่ และช่วยดูแลรักษาสุขภาพของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้น การปฏิบัติตนตามวิถีธรรมชาติบำบัดนั้นจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง มีการควบคุมตนเองต่อความเย้ายวนของรสชาติและอาหารขยะต่างๆ มีวินัยทั้งทางกายและทางใจ มีเจตจำนงที่มุ่งมั่นแน่วแน่ในการเผชิญหน้าต่อแรงกดดันเสียดทานทางสังคม แต่เราส่วนใหญ่ทุกวันนี้มีสิ่งเหล่านี้น้อยมาก และทุกคนล้วนต้องการความสะดวกสบายจอมปลอมของโลกอุตสาหกรรมสมัยใหม่ ด้วยเหตุนี้วิถีแห่งธรรมชาติบำบัดจึงเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างแท้จริง